กลิ่นตัวเกิดจากอะไร กลิ่นของสารที่ถูกสร้างจากต่อมไขมัน กลิ่นของโปรตีนเคโรตินที่อยู่บนผิวหนังที่ถูกย่อยสลายโดยเชื้อแบคทีเรียเอสเทอเรสเอนไซม์ และกลิ่นของอาหารที่เรารับประทานเข้าไป คนมีกลิ่นตัวแรงเพราะ อากาศร้อนและความชื้นทำให้แบคทีเรียประจำถิ่นบริเวณรักแร้เพิ่มจำนวนขึ้น มีต่อมเหงื่อชนิดอะโคไพน์ใต้ผิวหนังจำนวนมาก การทานอาหารรสจัดโดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศ การมีน้ำหนักเกิน โดยคนอ้วนมักจะมีกลิ่นตัวแรงกว่าคนผอม สบู่บอดี้โซฟดีต่อคนมีกลิ่นตัวอย่างไร สบู่อาบน้ำบอดี้โซฟจะออกฤทธิ์ปิดทุกกลไกที่เกี่ยวกับการเกิดกลิ่นทั้งหมด นั่นคือ ลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ โดยมีสารจับกลิ่นจากซิงค์กลิซิโนเลตทำให้จับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ เช่นกลิ่นตัว กลิ่นเหงื่อ และกลิ่นเท้า ยับยั้งแบคทีเรียและเอนไซม์ กระชับผิวให้เรียบเนียน เพราะมี Salvia officinalis oil ทำให้ผิวหนังเรียบเนียนกระชับรูขุมขน ส่งผลทำให้ช่วยลดเหงื่อ นอกจากนี้ยังมี Whitening Agent ที่ช่วยปรับผิวให้แลดูกระจ่างใสขึ้น อันได้แก่ สารสกัดจากเมล็ดส้มยูสุ ที่มีวิตามินซีสูงกว่ามะนาวถึง สาม เท่า ช่วยให้ผิวขาวใส ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ Tranexamic Acid ที่เกิดจากอนุพันธ์ของไลซีน มีฤทธิ์ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใส อย่าให้กลิ่นตัวมาฉุดรั้งคุณ ปลดล็อกสู่ความสดชื่นด้วยสบู่อาบน้ำบอดี้โซฟ ที่จะช่วยทั้งทำความสะอาดผิว ยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่น ฟื้นฟูและกระชับผิว ให้คุณรู้สึกสดชื่นและมั่นใจตลอดวัน